ก็สวัสดีกันด้วยครับวันนี้ผม kiw kung Channel นะ นี่ผมก็มาอยู่กับ Minecraft ภาค 1.16.221 นะวันนี้ผมก็อยู่กับแฟนเหมือนเดิม ฝากช่องหน่อยครับ ฝากช่องหน่อย
อ๋อ
ฝากช่องหน่อย
ฝากช่องตองแมรี่ด้วยนะคะ
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
พ่อพันธุ์แกะ
เราเพาะพันธุ์แกะใช่ไหม ก่อนอื่นอะถ้าเราจะเพาะพันธุ์แกะ
เฮ้ย
เราต้องย้ายวัว เดี๋ยวเขาตีหญ้ากัน เอาหญ้ามันยังไม่ไอ้นี่นี่ว่า โอ้เสียดาย เฮ้ย เสียงซอมบี้เกิด
นี่ไง อยู่ข้างล่างเนี่ย ว้าว เดี๋ยวเขาไปเก็บเมล็ดพันธุ์ให้ดีกว่า
ทำเมล็ดพันธุ์กัน เดี๋ยวเราต้องเคลียร์ตรงเนี้ยตอง เนี่ยเคลียร์ตรงเนี้ยออก เดี๋ยวเราจะเข้าบ้าน
แล้วไก่ต้องเอาอะไรล่ออะ
ไก่ก็ต้องเอาเมล็ดไง หมูต้องใช้แครอทอะแครอทจากที่ไหนอะ เราต้องเคลียร์ตรงเนี้ย เราก็จะทำการเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อเราจะขยายรั้วให้แกะกับวัว ถ้าใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยนะ ก็ให้ฝากคอมเมนต์ดีกว่า ว่าจะทำอะไรเพิ่มอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเพิ่มดีอ่ะ EP หน้าลงเหมืองดีกว่า
อุ้ยฝนตก
ว้าว ฝนตก ว้าว ไม่เคยเห็นเหรอ
What?
ขอเข้าบ้านกัน ต่อเติมบ้าน
โหเนี่ยแกะเราตากฝนเลยอ่ะจะตาย
ขาย
สงสารแก ไฟไม่ดับด้วยดูดิ
เราก็ทำการขุดอันนี้มานะครับ เพื่อเราจะให้มันผสมพันธุ์กัน
เอ้าทำไมบ้านเราหลังคารั่ว
รั่วอะไรวะ
ไม่ได้รั่วหรอกแต่ยุงสอง
มาดิ มาดิ ซอมบี้ ขอก่อนหน่อยนะ เกาะดีปะเนี่ย เอาเดินกลับบ๊อบตายซะ แกะตายแล้วหนึ่งตัว
ทำไมอ่ะ
สำคัญศพวัวก่อน
ทำไมแกะถึงตาย
เขาฆ่า
เอาฆ่าทำไม ลูกแกะเหรอ
มันโตแล้วลูกแกะ
เอาเหรอเอ๊ะไหนไหนไหน
ดูลูกวัว <laughs> เนี่ยร้องเสียง
ไหนลูก เอ อไม่เคยเห็นหน้า <laughs> เห็นแต่ลูกแกะ
<laughs>
ไหนลูกแกะยังไม่โตเลย
มันโตแล้วตะกี้นั่นแต่เขาฆ่าไป
เอ้า ฆ่าทำไม
เดี๋ยวเขาทำสระให้แกะกัน
เออ สา
เธออยู่ไหนแล้วเนี่ย
ยังไม่ถึงทะเลสาบไม่ได้เข้ามา
ฮะ แล้วถามทำไมเขาไปคนเดียวอย่างนั้นน่ะต้องเราเจอนี่
นะเฮ้ย
คนอะไรไม่รู้ คนนี้เนี่ยคนพเนจรอย่าไปตีนะ
ทำไมอ่ะ
เราขอซื้อของเขาได้ป่ะ
อืม นะ
อย่าไปตีนะ อย่าไปตีนะ อย่าไปตีนะ
โอเค เอามาแล้ว
แป๊บนึงเขาผูกไอ้นี่ก่อน มาแล้วมือ ให้เขาขุดเหรอ
เออให้เขากดให้ก่อน
ได้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ รอก่อนรอก่อน รอกลางอะไรมันโง่จังวะ ไปไปไป
รู้ว่าตอนนั้นก็
เดี๋ยวเขาหาไม่เจอเอาอยู่นี่อยู่นี่ อ่าฮ่า เฮ้ยตองอย่าต
ให้มันยังไงวะให้มันกินไงวะ
ี กดค้างกดค้าง
ตัวนี้
ตัวแกะดี
นี่ตัวไหน มีลูกไหม เฮ้ยมาแล้วตัวสีน้ำตาล
<laughs> เฮ้ย
เออ
ข้าวเราโตโคตรเร็วเลย
ไป ความฝันของเขาก็คือเลี้ยงแกะให้ได้100 ตัว
100 ตัวเลยเหรอ
ไม่ถึงหรอกมั้งอยากเลี้ยงแกะเยอะๆอ่ะ นั่นแหละเราขุดดินทิ้งดีกว่า
โตเร็วนะ บางต้นก็ไม่โตหรอกผมตีออกก่อนโอ้มี55อัน แล้วก็เป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะแล้วกดคอมเมนต์แล้วคอมเมนต์ด้วยนะว่าให้ผมทำอะไรต่อ EP หน้าเดี๋ยว EP นี้ผมไปหาหมู่บ้าน NPC ก่อนนะก็มีแล้วนะก็บ๊ายบายครับทุกคน